คลิปนี้ตั้งคำถามนะครับว่ารู้ได้อย่างไรว่าโจรปล้นร้านทองเป็นโจรใต้ นะครับทั้งทั้งที่ยังไม่ได้จับใครเลยอันนี้ขออ่านนะเป็นบทความของช่องอะไรโอภาคเดิมนะครับ เขาถามว่า รู้ได้ยังไงว่าเป็นโจรใต้ เห็นข่าวเห็นพาดหัวข่าวโจรใต้ยังไม่ได้จับใครมาสอบสวน แล้วภาคอื่นไม่มีโจรหรือ แล้วถ้าจับได้ทีหลังว่าเป็นโจร พวกนี้มาจากภาคอื่นจะพาดหัวข่าวว่าโจรกรุงเทพโจรเหนือโจรตะวันออกอะไรหรือเปล่าการปล้น ทำแบบในหนังมีความเป็นมืออาชีพทำงานเป็นทีมเดินแบบชิวๆมั่นใจไม่รีบไม่ร้อนอาวุธครบมืออุปกรณ์ทันสมัยเครื่องไม้เครื่องมือเอี่ยม ถามต่อว่า เอาเงินมาจากไหนซื้ออุปกรณ์และอาวุธ เครื่องมือ ครบชุดใครอยู่เบื้องหลังใครได้ผลประโยชน์ ถ้าภาคใต้ไม่สงบ ชายแดนใต้มีด่านเกือบ สองพัน ด่าน ตรวจบัตรตรวจประชาชนเช้าค่ำ เช้าเที่ยงเย็นกลางคืนบางคนไปก่อนไปทำงานก็ตรวจกลับจากทำงานก็ตรวจแล้วโจรพวกนี้ผ่านด่านเข้ามาได้อย่างไร มีข้อมูลเพิ่มเติม ว่าห้างแห่งนี้ตั้งอยู่ห่างด่านทหาร ที่ก่อสร้างแบบถาวรเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร เจ้าหน้าที่เต็มบ้านเต็มเมือง หันไปทางไหนก็เจอ ไม่ระแคะระคายบ้างหรือว่างานใหญ่ขนาดนี้หน่วยงานข่าวกรองทำอะไรอยู่ ข้อสังเกตเพิ่มเติมมีข่าวรัฐบาลกำลังจะตั้งทีมเจรจากับกลุ่ม ที่เห็นต่างจากรัฐ เหมือนในอดีตที่มีการเจรจามีการเจรจา ดึงคนต่างเห็นต่างเข้ามาร่วมพัฒนาชาติไทยได้ ถ้าการเจรจาสำเร็จเหตุการณ์ต่างๆก็จะจะสงบขึ้นมาชาวบ้านได้ประโยชน์แน่ๆ แล้วใครที่ต้องการจะเลี้ยงไข่ ในภาคใต้ไว้ในความไม่สงบ ทำไมต้องเกิดเหตุการณ์ทุกครั้ง ที่มีท่าทีดีดีๆจากรัฐบาล มีคำถาม เยอะเลยเอาไว้เท่านี้ก่อนบอกงั้น ก็ผมมาสรุปง่ายๆนะก็คือภาคใต้ไม่สงบนะไม่ใช่เพราะโจรใต้นะ ผมอยู่ที่นี่มานานอยู่มาเป็น สามสี่สิบ ปีแล้ว ความไม่สงบความคิดเห็นความเห็นต่างมีบ้างแต่ไม่ได้เยอะขนาดนั้นครับ ผลประโยชน์ มากมายมหาศาลนะครับงบประมาณลงมาวันเท่าไหร่เบี้ยเสี่ยงภัย เงินอะไรมากมายหลายอย่างนะครับ คนที่เหนื่อยก็คือแนวหน้านะครับแนวหน้าทหารพรานอะไรแบบนี้ก็เหนื่อยทหารพรานทหารเกณฑ์ก็จะเหนื่อยส่วนพวกผู้ใหญ่อะไรนะนั่งลืมลืมลืมสบายอันนี้คือเหตุการณ์ภาคใต้นี่คุณรู้ได้ไงอะว่า เป็นโจรใต้คือการปล้นแบบนี้ จริงๆนะด่านเนี่ยด่านเยอะมากนะขนาดในหมู่บ้านในป่ายางยังมี นะมันยังไปตรวจเลยแล้ว การปล้นทองระดับเนี้ยใช่เหรอ ว่าไม่ใช่มั้งแล้วยิ่งไปเราไปโทษมาลงมาเลมาเลเนี่ยเขาไม่ได้มายุ่งกับเราหรอกนะมาเลเขาไม่ยุ่งกับไทยนะจะบอกให้ เขาไม่ได้ชอบเป็นคนคนไทยเป็นการส่วนตัวแล้วเขาก็อยู่ตามภาษาเขาผมมาอยู่มาเลอยู่อะไรมานานรู้จักคนพวกนี้ดี เขาไม่ได้ไม่ได้สนใจไทยนะ เพราะเขาก็ไม่ชอบไทยมาเล เพราะไทยยุ่งกับสหรัฐเขาก็เลยไม่ชอบ เพราะนั้นเนี่ยเหตุการณ์ที่ไม่สงบจากภาคใต้นั้นคืออะไร หลายหลายปีมาแล้วนะจะยี่สิบปีแล้วก็ยังไม่สงบทำไมมันถึงไม่สงบล่ะจะคุยคนนู้นคนนี้ แล้วสงบไหมไม่มีทางมันไม่มีทางสงบยกเว้นไม่มีทหารอยู่ มันถึงจะสงบ นะครับ ไม่มีทหารไม่มีงบประมาณใดๆลงมาช่วยเหลืออ่า เหตุการณ์มันถึงจะสงบฝากไว้นะครับหลายๆคนกลัวเหตุการณ์ภาคใต้อะไรเนี่ยมันไม่ได้ใช่ไม่ได้รุนแรงขนาดนั้นหรอก มันรุนแรงเพราะเราทำกันเองหรือเปล่า นะ เราไปคิดดูดีๆนะหลายๆคนก็ฝากไว้